จานนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุ้มเหลือคุ้มกับหมูเอสเพียวนะครับ เป็นซี่โครงหมู บรรยากาศน่ากินเห็นไหมครับ ดูแล้วมันน่า อืม สักคำไหมครับ
เป็นหมูเพียว
หมูเพียว รสชาติดี
อบซอส
อ่ะพวกนี้อบซอสครับ อร่อยครับ มันจะเปื่อยกระดูกซี่โครงเนี่ยไม่นิ่มฮะ ลองไหม
ครับ
ลองสักนิดนะครับ อือหือ
อื ม
ที่เดียวที่หากินได้ กระดูกซี่โครงนะครับ อนุญาตนะครับ
ฮะ อย่าบอกนะว่าเคี้ยวกระดูกด้วยอ่ะ โอ้โห ซี่โครง
กระทั่งกระดูกซี่โครงก็ไม่เหลือ
ครับ
เชฟอั๋นครับ
เพราะของดีของอร่อย ต้องโทรมาก่อน และนี่คือหมูเพียวที่ไร้สารปฏิชีวนะนะครับ เพราะมันเป็นหมูที่มีคุณภาพ แล้วก็ชิ้นใหญ่เด้งมากทีเดียว และเขาบอกว่าเปื่อย อร่อยจนต้องฝันถึงจริงหรือไม่ ผมไม่ไหวแล้วครับ หมู อื้อหือ ท่านเคยทานกระดูก ละลายในปากแบบนี้ไหมครับ อร่อยถึงขนาดนั้น นุ่มละมุนแล้วก็กระดูกเคี้ยวทานได้เลย และเป็นหมูสุขภาพด้วย หมูอบซอส มะเขือเทศ อร่อยมากๆครับ เชฟอั๋น
ซี่โครง
ซี่โครงด้วยนะจ๊ะ กระดูกยังไม่เหลือเลย ทานหมดเลย ถ้าไม่เคยลองต้องมาลองเชฟอั๋นโทรมาก่อนนะครับ
อาหารในเมนูของเรานี่มีอยู่มา ยี่สิบ อย่างก็
ครับ
คัดไว้ทั้งหมดดีทั้งหมด นะครับ ก็อาหารนี้อยู่ในร้านนี้มา ยี่สิบห้า ปีปีนี้แล้ว
ครับ
นะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าทั่วไป ลูกค้าส่วนมากจะเป็นสมาชิก ต้องโทรมาจองก่อน
ของอร่อยต้องโทรมาจอง
ไม่งั้นเจอเวลาพักผ่อนผมไม่มี
ครับ
ผมจะเอาเวลาที่ไม่มีคนจองเนี่ยไปพักผ่อน
ครับ
นะ
ถ้าจองแล้วเราจะได้เตรียมการ
เราได้เตรียมการคอยต้อนรับ
ทำให้ดีที่สุดครับ
คอยต้อนรับ